กะหล่ำปลีนะคะ เมื่อวานก็นึ่งครึ่งหัว วันนี้ก็นึ่งครึ่งหัว เหลือกะหล่ำปลีอีกหัวหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นผักจะยังไม่ซื้อ เพราะว่ามะเขือเทศก็ยังมีอยู่นะคะ ที่ซื้อไว้ แล้วก็วันนี้ก็จะทำผัดปลาดุกค่ะ ปลาดุกที่ซื้อมาหลายๆ ตัว เหลือเท่านี้ค่ะ ก็จะทำทานวันนี้ค่ะ ให้หมด หมดแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยไปซื้อนะคะ เพื่อที่ตู้เย็นจะได้เคลียร์ได้นะคะ นี่ค่ะ เหลือกะหล่ำปลีอีกหัวหนึ่ง แล้วก็จะทานให้หมด มีมะเขือเทศอยู่ เราก็จะทานให้หมด จะไม่ซื้อมาซ้ำซ้อนให้มันยัดตู้เย็นค่ะ ไข่ก็ทานวันละฟองนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ เนี่ย ตู้เย็นในช่องฟรีซที่ใส่เนื้อสัตว์ก็หมดนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็ไปซื้อใหม่นะคะ เราจะไม่ซื้ออะไรมาตุนแล้วก็อัดตู้เย็นไว้มากๆ นะคะ ให้เวลาตู้เย็นได้พักผ่อนบ้างนะคะ นะ ก็จะเคลียร์อย่างนี้ค่ะ เคลียร์เป็นล็อตๆ ค่ะ จะไม่ซื้ออะไรมายัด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 ไว้ เกินความจำเป็นค่ะ